สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ออกหาเงินอีกแล้วครับ ตอนนี้ต้องปล่อยลมกันนิดนึงเพราะว่า สภาพถนนนี่มีน้ำเฉอะแฉะนะฮะฝนตก ยิ่งฝนตกใหม่ๆเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าถนนลื่นมากนะครับ ดังนั้นเวลาเราใส่ของน้อยๆนะครับเราควรที่จะต้องปล่อยลมช่วยนะครับ ลมที่ผมเติมมานะฮะ130ผมจะต้องปล่อยเหลือประมาณแค่90พอครับ ใช้แค่ประมาณ90เพราะว่ารถมันเบานะฮะวันนี้เราใส่ของน้อยครับ ใส่ของแค่ตันกว่าๆ เราก็ควรที่ต้องหาเกวัดลมเอาไว้เป็นของตัวเองด้วยนะครับเพื่อเวลาเราจะปล่อยลมเราจะได้ มีเกวัดลมด้วยครับ ใช้ลมอยู่แค่ประมาณสัก90พอนะฮะ โอเคได้ที่แล้ว เวลาเราใส่ของน้อยเราก็ต้องปล่อยลมช่วยและยิ่งฝนตก หรือว่าถนนลื่นๆนะครับ ไม่ควรที่จะประมาทนะครับเพราะว่าเราใส่ของแค่ตันกว่าๆเนี่ย ใช้ลมแค่90ก็เหลือเฟือแล้วครับ จะทำให้รถเราไม่ลื่นด้วย ขับขี่ง่าย ปล่อยทั้ง2ล้อเลยนะฮะแต่ถ้า รถหนักๆก็จัด130ก็ไปได้ครับ แต่ทีนี้ว่าถ้ารถเราเบาเนี่ยนะครับ อย่าไปใช้ลมเยอะ เพราะว่ามันทำให้เราลื่นง่ายนะครับเราขับขี่มันจะลื่นได้ อย่าประมาทเรื่องการขับรถนะครับ เราอย่าประมาทเรื่องการขับรถแล้วก็อย่าประมาทเรื่องการใช้รถด้วยครับใช้รถก็ต้อง ปรับแต่งรถเพื่อให้เหมาะกับการใช้งาน เราบรรทุกน้อยนะฮะ เราก็ปล่อยลมช่วยนิดนึง ถ้าเกิดเราบรรทุกเยอะนะฮะเราก็ใช้ลมตามมาตรฐาน ช่วงนี้ก็ฝนตก นะครับถนนก็จะลื่น พยายามขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับเพื่อนๆครับ การใช้รถบรรทุกอย่าประมาทโดยเด็ดขาดนะฮะ โอเคเมื่อเราได้ลมตามที่เราต้องการแล้วเราก็ไปต่อได้ วันนี้ผมบรรทุกของแค่ประมาณตันกว่าๆครับ ก็ไม่ควรที่จะใช้ลมเยอะแล้วก็ รถผมนี่วันนี้จะต้องใช้ความเร็วกันนิดนึงนะฮะ ในการที่ เราส่งสินค้าเพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทางได้เร็วเนี่ยนะครับเราจะต้องใช้ความเร็ว กันนิดนึง ความเร็วที่ใช้ก็ประมาณ100 110ยืนพื้นครับ โอเคอย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับถ้า ฝนตกถนนลื่นแล้วก็ใส่ของน้อยนะครับควรที่จะต้องปล่อยลมช่วยนะครับรักนะจุ๊บจุ๊บ